โอ้ครับพี่น้อง สวัสดีค่ำคืนครับผม ตุ้มใส่ไว้ 2 คืนแล้วครับ โอ้ ครับเซียนมอดครับผม ปุ้น ปุ้น ฮ่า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  เนี่ย ตี้ปกไว้น่ะ ฮ่าฮ่า เข้าหุ่นเนอร์พี่น้อง รุ่นครับ ห้าหลังนะครับ 2 คืน 1 วัน ซอยเขาเหรอ เข้า อัลลอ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  หมานแล้วครับผม อัลลอลลอลลอ อัลลอลลอ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ
นี่เนาะ ได้ผัดเผ็ดละ ได้ผัดเผ็ดแล้ว
อัลลอลลอ มองงามไม่ได้ นั่นนั่นนะ 2 คืน 1 วันครับ ได้ผลด้วยนะครับ ตัวงามกว่า โอ้โห โอ้ ใส่งามเลยพี่น้อง โอ้โห เอา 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 โดด โดด โดด
ใส่เนี่ย ก็ไว้ฮะ
นี่จะใส่นี่ก่อนก็ได้ เอาละ นี่ นิ่มหลังนี่ หลังที่สองครับ หลังนี้เป็นได้พ่อง หมานประมาณ แต่หมานไปแต้มนะครับ
ครับ
หลังนี้ หลังนี้บ่เข้าครับผม
ตัวเดียวอ่ะ ตัว
เย่ เออ เย่มีอยู่ เดี๋ยวเขาก็ปิ้งใส่ เอาไว้นี่ก่อนปะ
ต้องใหญ่โมงหรอปะ มันมีไหนแหม
ปะ เฮ้ย บุญหลายบุญ เอาใส่กระชังก่อนปะ <laughs> ขวมนอกเว้ย เหยื่อมันยังมีอยู่ ใส่แล้วไว้
ชั่วโมงเก่าอีกเข้า
เดี๋ยวขยับไปหน่อย รอรอรอ ตัวมงงามครับพี่น้อง เอาละ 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 อยู่ไหนเนี่ยกะ โอ้โห โอ้ ตัวผัดเผ็ดแรงนี่ครับ
น้อยเดียวนี่แบบ
โอ้โห ไปให้มันโดนอ่ะบ่า <laughs> นั่นหาเงาคนเดียวหิบตายดิ
แรง แรง
ซะ
แล้วเอาไปใส่ เอาตุ้มใส่ที่เก่าว่าเก็บร่อนเลย
โอ้ ไปใจหลังอื่นก่อนครับ อุ้ย มอดลายบุญ ข้ามมาลายบุญ
เดี๋ยวไปอ่ะ
เออ
เอาแล้วเอาเพิ่งนี่
เอ๊ะ ขวาไป เอ็มสามหลังครับ มาลุ้นกัน หลังที่สามครับ ไหนปะ เออ ให้แม่น นี่ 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 เฮ้อ นึกว่าโดนสอยไปเลย
นั่นแกนไหมเนี่ย
เกนจะปุ่นหัว มันก็นอกหลังนี่ ตู้มันลอยป่ะ ผมเล่นกันป่ะ เข้ากันป่ะ ปวดเต้า
นี่คำใหญ่
เอ้ย ไงวะ กี่ตัวมัด
ตัวเดียวใหญ่เลยตะกี้หน่อย
ปวดซะ สวยเปิดออกแล้วป่ะ เนี่ยเสื้อหมันแล้วครับคืนนี้ สองแต้มนะดู เอาละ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  เนี่ย หัว โอ้ลู ดู
สั่ง
สักเกณฑ์ตีกระสังคำ ตีกระสังคำ
รู้สึกสดชื่น น้องกำแย่มันแล้วดมอ่ะ
สองแต้มแล้วครับ
หัวมัน
แล้วยังมาเอารอใส่นี่เลยอ๋อฮะ เดี๋ยวอีรุดอ่ะ
ดู อ๋อละอ๋อละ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  อ๋อสองหางนะครับ ดูใส่มุ้งใหม่บ้างหมดวะ พอหลังนี้ครับ หลังนี้ซีครับ
ตามหลังให้สองตัวเลย
หลังนี้เข้ากำสองกันมั้ง
นี่เปิด
เคลื่อนไหวก็ หลังนี้นักแชป ยังมีก็
มันเหมือนจุ่มหน้า
หลังนี้ซีเงียบครับ นี่มันรุ่นหลังสุดท้ายกันครับผม หลังที่ห้า
อันนี้ให้ไปใช้ไปไหนวะ
นี่ เนาะ นี่เหรอ อ่ะอู้ หลังที่ห้าครับรุ่นหลังที่ห้าครับ หลังนี้เหรอครับ โหมสักตัว
ไปเบ็ดไม่กี่ไม่ละ
เนี่ยละ
ตักแชป
นี่ขี้เปอะ
โอ้ที่สองแต้มครับ มาดูครับ เดี๋ยวใส่ละไว้ครับ นกเขานอนแบบนี้ป่ะ
สี่อัน
เอาครับใจไปเย็นเซ็ต เอาซ้อฟันป่าไปหรอ มีก็ป่ะ เขียมขนาดเฮ้ย
ตาย
โอ้โหปลาปลิบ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 หมด ปลิบ ปูมาเลย อยู่ปืนยาเลยนี่ ปริมา โอ้ ถูกยี่นี่ ปริมา ปุ่งเขาเนี่ย
มันก็น่าเย็น
โอ้ล่ะ เว้ยขนาดนี้ ปุ่งหายใจไปละ
บนลง
เออมอง ไปยังวะไปยังวะ น้ำไหลมันใครนิ่มเฮ้ย
มันต้องทำยังไง ปริมผมได้ไปเจอแจ๊
หอยเชอรี่ก็มีกำแล้วนี่เนาะ
ต้องซูมมาหรอ
มือฟันครับ
กุ้งนะขนาด กุ้งเว้ย
กุ้งฝอยอ่ะ
ดู
โอ้ยหันครับกุ้งอ่ะ
กุ้งใหญ่เว้ย
นี่ตาแดงๆนะครับ
โอ้ย
ยัง
หาย ปิง
ฮะ
ปิง
ปีกลูกหน่อยไหม
นี่
นี่มดป่า
เค็มมากนี่
นี่มันก็ใส่ก็ น่าสมบูรณ์เลย พี่ดูว่าเนี่ย
ก้อนนี้ ก้อนนั่งไปนั่งงานเนาะ โอ้ย หอยเชอรี่ก็มีกระเปียก คุณนะ
ฝนตกวันนั้นน่ะ
ได้ปลาไหลไป2 ตัวครับ ผัดเผ็ด
ปลาดุก
ปลาลิมเหรอ
ปลาบู
ไอ้
น้อยเกิน
น้อย ใส่มินิเกิน
ไม่ชอบปลาบู ปลาใหญ่เลย
โอ้ปลาบูครับพี่น้อง โอ้ บูน้อย บูน้อย เงียบเลยกันเลย เอ้ยอะไร ปุ่งมาไหนไปละ หลานมาครับโอ้ สามคนจัดเค้นครับ เค้นพอไปเย็นนะเหรอ
กุ้งหนักแต่บ่เฮ้ย
ไหน ปลาใช่กะ
กุ้งฮะ
โอ้นี่ตัวใหญ่ นะครับตาแดงๆนี่ โอ้ตัวกุ้งฝอย ดูผลงานเย็นนะครับ โอ้สองแต้ม ผัดเพชรได้หลายอยู่ครับ
ปลากำอยู่
ปลาเขียมเกินครับพี่น้องบ้านผมอ่ะ ค้นหานักเกินครับ นั่นอาหารเขามาลงแห่เนี่ย
ถ้าฝนตกหนักนี่นะ มาเกิดป่าขึ้นนะมาเกิดเนี่ยมันจะขึ้นอ่ะ
โอ้น้ำไหล ไปปิกบ้านพัดเย็นดีกว่าครับ เขียมขนาดฝา ขึ้นเพได้เห็น ขึ้นไป เอาครับดู สองแต้มพี่น้อง โอ้ ผันงูครับผม โอ้ โอ้ยพี่น้อง โอ้ งามอยู่ครับ โอ้โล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  ผัดเผ็ดครับ ผมจัดเมนูผัดเผ็ดเลยครับ นี่ ปลาตัวพี่น้อง มะ ผัดเผ็ดเลย นี่ เตรียมลงหม้อครับพี่น้องเฮ้ย ดู ซูชิปลาเย็นบ่
ป่าเล่น
ถือว่าใหญ่นะเนี่ย
เออถือว่าใหญ่
ตามรักกับหม้อหัวมือ
แม่น
งามเลยครับ
ขนาด
ติดเครื่องไว้บ้านมาหั่นนี่เนาะ ต้นว่ามันเสามันถึงง่ายไปขี่ สักวัน
ใช่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปผัดเผ็ดกันเลย โอ้ครับนี่แข็งนักขนาด ไปแล้วครับลงแล้วครับพี่น้อง
นี่มันจะแล้ว
เลย
เดี๋ยวมันจะทำเรื่องไหน ขาว
ออมครับออมออม ใส่น้ำหน่อยวะมันวะ
น้ำสีมันอะ
โอ้เตือน อันมอดจัดการละ นะครับเครื่องเคียงลงไปละ ตัว ผลครับ
นี่ค่าโควิดนะครับนี่ จะซ้ายนะซ้ายขาว แต่นัก
เหมาะพัง พริกแกงกระซ้ายพริกไทยเนาะ พริกแดงหน่อยปรุงก่อนดิ ร้อยครับ โอ้สุดๆเฮ้ย ดู ในจานเหมือนเล่นครับสองตัว โอ้ย มาครับพี่น้องเหนียวข้าวแรงเด้อ ไว้ละ